เที่ยวสนุกสินค้าครบครันพลาดกันไม่ได้ กลับมาอีกแล้ว ขอเชิญเที่ยวงานสินค้าราคาถูก ณ บริเวณปากทางวัดห้วยยางโทน ตำบลห้วยยางโทน อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 สิงหาคม 2566 ยิ่งใหญ่ตระการตาเที่ยวสนุก ซื้อสินค้าถูกใจภายในงาน เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ สินค้าราคาถูก สินค้าเบ็ดเตล็ด ของ gift shop ของใช้ประจำวัน สารพันของกินถูกปากรสชาติถูกใจหลายเมนู เอาใจคุณหนูๆด้วยสวนสนุกชุดใหญ่ และชมภาพยนตร์ตลอดงาน พิเศษสุดคืนกำไรให้ลูกค้า เมื่อซื้อสินค้าภายในเต็นท์ของเรา ครบ 50 บาท รับคูปองลุ้นรางวัลใหญ่ เขียนชื่อเบอร์โทร แล้วนำไปใส่กล่องคูปองในบริเวณงาน รางวัลของเรามีแหวนทองคำหม้อหุงข้าวไฟฟ้า กระทะไฟฟ้า กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า พัดลม และของสมนาคุณอีกมากมาย จับรางวัลวันสุดท้ายของงาน อย่าพลาดเที่ยวงานสินค้าราคาถูก ณ บริเวณปากทางวัดห้วยยางโทน ตำบลห้วยยางโทน อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 สิงหาคม 2566 ยิ่งใหญ่ตระการตาทุกค่ำคืน